สองจุดห้า ขวบไม่กลัว คนแปลกหน้า ไม่กลัวการแยกจากจากพ่อแม่เลย นะครับก็ต้องดูกันว่า สองจุดห้า ขวบนี่คือประมาณว่าไบรท์กันแค่ไหนเนาะก็คือมีความเป็นตัวของตัวเองรู้จักตัวตนตัวเองเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วพัฒนาการต่างๆสมบูรณ์แบบไหมถ้าสมบูรณ์แบบนะครับเราพูดถึงว่าเด็กทั่วไปสมบูรณ์แบบแล้วก็มีอาการลักษณะแบบนี้เลยเนี่ยก็ต้องก็ต้องถือว่าน้องๆเนี่ยมีพัฒนาการในความเข้าใจในในความที่รู้จักตัวตนและความสัมพันธ์ระหว่างตัวตนกับคนอื่นเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าไม่เป็นปกตินะครับนั่นคือเรามองเป็นภาพปกติซึ่งส่วนใหญ่จะปกตินะครับแต่ถ้าเรามองเป็นภาพที่ไม่ปกติเนี่ยว่าเอ๊ะเด็กมีปัญหาอย่างนี้เนี่ยมันจะคือความผิดปกติในเรื่องอะไรนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า จะต้องไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียวจะต้องไปค้นหาว่าเอ๊ะมีเรื่องอื่นๆอย่างอื่นไหมอันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับรู้ความรู้สึกนั่นเองนะเราเคยพูดกันในประเด็นของ เอส พี ดี ครับก็คือเรื่องของ Sensory Processing Disorder นะครับว่าการประมวลผล ในเรื่องของการการรับรู้ความรู้สึกซึ่งมีความบกพร่องจะทำให้เกิดสิ่งที่ น้อยไปหรือมากไปในพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกได้ในเด็กๆครับนะเด็กไม่กลัว ความสัมพันธ์แบบนี้เลยหรือเด็กบางคนนี่คือเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับที่ที่ที่เป็นเรื่องปริยาสัมพันธ์กันระหว่างตัวเองกับคนอื่นก็คือว่าเรื่องเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการรู้จักตัวตนของตัวเรากับรู้จักคนอื่นนะเด็กไม่กลัวตรงนี้เลยนะก็คือว่าไม่ได้มีความระแวดระวังถึง สิ่งที่อาจจะมีอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะยังไม่ได้รับรู้เลยนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ สิ่งที่เรียกได้ว่าอาจจะนะอาจจะมันไม่ใช่ไม่ไม่แน่เสมอไปว่าจะเป็นปกติผิดปกตินะครับอาจจะมีความบกพร่องในเรื่องของการประมวลผลในการรับรู้ความรู้สึกนะครับซึ่งเด็กบางคนไม่ได้แสดงออกในเรื่องนี้ไปแสดงออกเรื่องว่า หกล้มเลือดตกยางออกไม่เจ็บไม่ร้องเลย ก็มี นะหรือเด็กบางคนยังไม่ต้องหกล้มแล้วครับนิดเดียวก็ไม่กล้าแล้วได้ยินเสียงก็ไม่ไหวแล้วได้ยินได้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 ฟังก็ไม่ไหวแล้วทำนองนี้นะครับเกิดอาการหวาดวิตกอย่างรุนแรงนั่นคือรับรู้มากเกินไป นะบางคนรับรู้น้อยเกินไปนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปสรุปนะครับนะต้องมีหลายๆเหตุการณ์หลายๆพฤติกรรมหลายแบบกว่าจะมาสรุปกันได้ที่ตรงนี้ครับ